สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใกล้รู้ผลคดีของน้องชมพู่ตำรวจรอออกหมายจับลุงพลปิดปากเงียบความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่หลังจากตำรวจเชิญพ่อแม่น้องชมพู่และครอบครัวรวมทั้งลุงพลป้าแตนคนใกล้ชิดน้องชมพู่มาเข้าเครื่องจับเท็จซึ่งถือเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อีกส่วนหนึ่งในคดีนี้โดยล่าสุดพบว่าการประมวลผลเข้าเครื่องจับเท็จใกล้เสร็จสิ้นแล้วโดยขั้นตอนต่อไปพนักงานสอบสวนและผู้เกี่ยวข้องจะลงนามและส่งมอบเอกสารประมวลผลเข้าเครื่องจับเท็จส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนคดีนี้นำไปประกอบกับหลักฐานวิทยาศาสตร์อื่นๆที่ตรวจพบและมอบให้กับที่ประชุมคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมีพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.เป็นประธานจากนั้นจะมีการพิจารณาว่าหลักฐานที่มีเพียงพอที่จะออกหมายจับบุคคลที่ก่อเหตุได้หรือไม่โดยมีรายงานว่าหลักฐานที่มีนั้นเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันตัวบุคคลและพบว่าหลักฐานชิ้นนี้อยู่ในที่เกิดเหตุโดยบุคคลนั้นจะต้องชี้แจงให้ได้ว่าไปอยู่จุดเกิดเหตุได้อย่างไรซึ่งต้องรอลุ้นว่าหลักฐานต่างๆที่ตำรวจทำงานมากว่า8เดือนจะสามารถมัดตัวคนร้ายและจะสามารถปิดคดีภายในสิ้นเดือนนี้ได้หรือไม่ขณะที่ความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอกพบว่าลุงพลเคยให้สัมภาษณ์และให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนมาโดยตลอดแต่พอมาถึงวันนี้มีท่าทีที่เปลี่ยนไปไม่ยอมพูดคุยกับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้สื่อหลายสำนักพยายามสอบถามลุงพลกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ไปที่บ้านของแม่น้องชมพู่แต่ปรากฏว่าลุงพลไม่ตอบสื่อใดๆทั้งสิ้นทำท่าเหมือนไม่มีสื่อมวลชนอยู่ตรงนั้นแม้สื่อจะพยายามสอบถามมีเพียงแค่หญิงวัยกลางคนที่อ้างว่าเป็นยูทูบเบอร์เข้ามาห้ามสื่อมวลชนโดยห้ามเข้าใกล้ลุงพลและขู่ว่าจะแจ้งความเอาผิดกับสื่อมวลชนข้อหาบุกรุกกรณีที่สื่อมวลชนไปหาลุงพลในพื้นที่วัดขณะที่ทีมข่าวพบข้อมูลว่าหลังจากปรากฏข่าวท่าทีที่เปลี่ยนไปของลุงพลช่วงกลางดึกที่ผ่านมาพบว่าลุงพลไปนั่งบริเวณใต้ต้นตะเคียนข้างบ้านที่นำมาให้กับชาวบ้านบูชาโดยท่าทีของลุงพลมีอาการเหม่อลอยนั่งคนเดียวคล้ายกับคนเหงาซึ่งรอบบ้านของลุงพลนั้นเป็นกลุ่มยูทูบเบอร์มาเช่ากระต๊อบและกางเต็นท์เฝ้าเกาะติดความเคลื่อนไหวลุงพลตลอด 24 ชั่วโมงขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ